นั่นไงนั่นไงนั่นไง60 บาท แล้วก็หายอุ้ยหายไปแดก15 บาท ขวนลงมามาขวนมา ขอบังยี่สี่ละ free spin แล้วพี่น้องเอ้ย free spin แล้ว สวยงาม นี่ละจังหวะ free spin เนี่ยผมว่ามันแตกแท้จะได้แตกเข้าแท้ละ มียังหาเทียเอาเรื่องวะ มาเอสิบมาโอเค free spin 10เทียจังเสียจังเสียโอเคครับมาอีกเทียมา20 20 20ตายแล้วอุ้ยเดี๋ยวนี้โอเค โอเค5 3พอจบสไตล์ พอจบโอ้ตื่นเต้นพาดมือสั่นเลย
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเด้อ ใครอายุต่ำกว่า 18 ปี หมอยบ่ทันหลาย อย่าเพิ่งมาเบินเด้อ อย่าว่าบ่เตือน
สวัสดีครับผมมาพบกับรายการสล็อตนายฮ้อยวิถีชีวิตแบบสล็อตสล็อตนะครับผมมา <laughs> มื้อนี้ผมมาอยู่เกมโรมากับทุน100พี่น้องเอ้ยทุน100มื้อนี้ก็ทุนเพิ่นว่าทุนหน่อยจักหน่อย ก็พี่น้องที่รับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปักตะไคร้ผมไว้เด้อบอกแล้วก็ไปกันโหลด bet 3 บาทก่อนรอบแรกบ่มีหยังหลาย บ่หยังดอกทุนเฮา100 bet 3 บาทละพอแล้ว <laughs> bet หลายเดี๋ยวมืดดากเดี๋ยวบ่ได้เล่นต่อ <laughs> โอเคบาทหนึ่งวะ มื้อนี้เด้อมีไลฟ์สดแจกเครดิตฟรีคือเขาเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าลืมไปติดตามเพจไว้เด้อ ไลฟ์สดแจกเครดิตฟรีเด้อไปกดติดตามเพจไว้เด้อผมสิไลฟ์สดช่วงเที่ยงกว่าๆกับช่วงเย็นประมาณ5 โมง6 โมงนี่แหละเด้อ โอเคเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งเกมกันก่อนเฮา พี่น้องก็รับชมเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานเท่านั้นเด้อพี่น้องเอ้ยผมบ่แนะนำให้เฮ็ดตามเด้อพี่น้องเอ้ยโอเค ดอกนี่3 บาท <laughs> ก็ถือว่า บ่เสียหลายบ่เสียหลายนั่นล่ะ โอเค องุ่นสีพวงใน2 บาทมาถือแถองุ่นบ้านใดวะ <laughs> ถ้าผมไปซื้อเลยนะองุ่นสีพวง2 บาทนี่ <laughs> สูตรเฮาก็บ่มีหยังได้มื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ย auto <laughs> สูตร auto นั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะสูตร auto ส่วนเวลาที่ผมเล่นตอนนี้อะผมมาเริ่มเล่นตอน นี้ก็บ่าย 3แล้ว บ่าย 3กับอีก20 นาที <laughs> มันเป็นช่วงบ่แตกดอกแต่ผมอยากรู้ผมอยากลองเบิ่งว่ามันสิแตกผมบ่ ผมแนะนำเด้อคันช่วงแตกดีๆก็4 ทุ่มกว่าเด้อพี่น้องเอ้ย4 ทุ่มขึ้นไปเด้อ แตกดีเป็นนายบอกเลย อุ้ยดอกนี้ผมคือมา ให้ปลาแดก3ไหวะพอได้อิ่มแรงอยู่ <laughs> ได้กินอยู่เป็นปีอยู่ให้ปลาแดก3ไหนี่โอเคกระด้งอีก สุดยอด กระด้งบักหลายไปได้4 บาท <laughs> โอ้ย คันกวนมาแทนหม่องไหปลาแดกได้ไปพี่น้องเพิ่มเบ็ดไปเฮา เอาจากเบ็ดละ9 บาทเนาะไปเลย เว้ยดอกแรกผ่านไป ตอนนี้ก็เหลืออยู่67 บาทโอ้ตายแล้วเงินในกระเป๋าเหลืออยู่67 บาท <laughs> เอ้ย ยานมือด่ากันเด้อมื้อนี้ <laughs> ถือแห่งถือทุนมาหน่อยอยู่แห่งมามีร้อยเดียวเอง ร้อยเดียวผมก็ได้มาจากเครดิตฟรีแหละพี่น้องเอ้ยผมไปเลยเอาเครดิตฟรีมา ผมก็ได้มาจากเครดิตฟรีแหละ เอามาเล่นมาเบิ่งว่าสิได้จักบาทเนี่ย <laughs> เงินจากเครดิตฟรี100เนี่ย ยังแตกพอได้เล่มอยู่ <laughs> โอ้มาคอมโบเดียวก็หายหาแดกดาบเอ้ย เขาแบบหนักๆเน้นๆน่าจักดอกหนึ่งไหมเอาแบบโพะพะโพะพะมาดอกหนึ่งไหมบ่แม่นแบบมาทีละ3 บาทจังซี่ <laughs> จะได้แบบโพะพะโพะพะมาไหม เฮ้ยดอกนี้ดอกนี้โอเค โอ้120 บาทวะ <laughs> โอ้คำเป็น bet สูงนี่เมื่อกี้เป็นพันเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันเป็น big win เนี่ยคำเป็น bet สูงเมื่อกี้เป็นพันนะนี่ bet 9 บาทได้120 บาทถือว่าหลายเท่าอยู่เด้ เออวะ เอาเรื่องวะ แพ้มดหนากระดานเมื่อกี้ไปเพิ่ม bet เท่า หวัง bet สูงหวัง bet สูง เมื่อกี้มันแตกให้เรามันต้อง bet สูงต้องแตกหรอวะ เครื่องแผงวะ มาเทียเดียวเราก็หาย เดี๋ยวอะไรแบบโพพะโพพะมาเรื่อยๆเรื่อยๆไป มาบ่มึงดู จังซี่ล่ะมาจังซี่ล่ะ มาอีกดู ก็ไม่ให้หน่อยเนาะก็ไม่ให้หน่อยเนาะ เอ้ย โอเคให้มาแดก วันนี้ผมถือหลวงปู่มั่นมาต่อพี่น้องเงินละ หลวงปู่มั่นเหมือนเด้ ผมลืมหลวงปู่มากวันนี้มาเล่นสล็อตน้ำจะได้กระแตกวันนี้คุณละ โอเค5 บาทปะ ขาดทุนไป10 บาท ดอกนี่ ขวัญชัวลงไปนั่นละ120 บาท121แล้วพี่น้อง121ถือว่าเอาเรื่องอยู่125ไปต่อ ตอนนี้ก็300 กว่าบาทแล้วพี่น้องเอ้ยอู้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว75 บาท ก็ถือว่าสวยงาม สวยงามดีหวานจ่วยหวานจ่วยดอกนี่ ไปคอยเริ่มกินไปห้องมื้อนี้ผมตั้งเป้าไว้จะ2,000เด้อพี่น้องเอ้ย ผมตั้งเป้าไว้จะ2,000เด้อเอา2,000เนาะ2,000เราพอเลยเนาะโอเคเนาะ ไปกระด้ง3ใบวะ อยากได้แบบ big win super win อีกจักดอกนะมา แบบมันแบบให้แบบหวานจ่วยหวานจ่วยไหม ไป เพิ่ม bet เฮาเพิ่ม bet ใส่มัน ต้องได้ละ big win เพิ่ม bet ใส่ปันนี่45 บาทนี่ไป นั่นไงนั่นไงนั่นไง60 บาท แล้วก็หายอุ้ยหายไปแดก15 บาท ขวนลงมาขวนมา ขอบังจังซี่ละ free spin แล้วพี่น้องเอ้ย free spin แล้ว สวยงาม นี่ละจังหวะ free spin นี่ละผมว่ามันแตกแท้ละจังไดก็แตกเฮาแท้ละ <laughs> มียังหาเทียเอาเรื่องวะ มาเทียที่10มา โอเค free spin 10เทีย จังสี่จังสี่ละโอเคครับมาอีกเทียนึงมา20 20 20โอ้ยมันมาผิดไล่มันมาผิดไล่โอเคพ่อแม่พี่น้อง free spin 10เทียก็ถือว่าเอาเรื่องเอาเรื่อง ไป let's go เอา โอเคว่า free spin 10เทียจีเกลือ อย่าเกลือเด้อ มา เว้ย โอ้ยมันหน่อยอยู่มันยังหน่อยอยู่105 บาทปะ มันยังหน่อยอยู่ ลงมาอีก คันหน่อยแบบมากรุ่นๆก็ถือว่าคุ้ม แต่ว่าคันหน่อยมาเทียเดียวนี่คือตามนั้นแหละพี่น้อง จังสี่นะเว้ย30แล้ว30 บาทแล้ว มาอีกนั่นล่ะสวยงาม โอ้ยไม่แม่นสิพันหรอดิพี่น้องเงินเท่า แต่ว่าเป้าหมายผม2,000เด้อ <laughs> ผมบอกแล้วว่าเป้าหมายผม2,000มื้อนี้ โอเค เอาบ่มา15 บาทก็ยังอุ่นใจกว่าบ่มาอยู่ <laughs> ขวนดอกนี่แหละสวยงามหวานจุ้ยหวานจุ้ย พันแล้วพี่น้องเงินเท่าพันแล้วทุน100นี่ได้มา1,000แล้ว เอาเป็นพี่น้องจบ free spin นี่ควรถอนเด้อบ่ควรเล่นต่อเด้อแต่เป้าหมายผมคือ2,000ผมเลยอยากเล่นต่อ เพราะผมตั้งเป้าหมายไว้แล้ว 2,000 บาทครับผม <laughs> จะได้ผมตั้งได้ 2,000 ละมื้อนี้ บ่ได้บ่ยอม โอเค15 บาทเอาเงินอีกนั่นละสวยงาม มีอีกจะคอมโบป่ะ นี่บ่มาป่ะ ชัวชะชัวชะลงมาโอเค30 บาท <laughs> เนี่ยนี่ละนี่ละกระด้งนี่ละ4 ใบโอเค องุ่นลงมาช่อง3ปั๊บ เป็นเข่งปลาทู <laughs> ผมเป็นยัง เขาได้มาพันกว่าพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นพี่น้องควรถอนเด้อผมก็ย้ำตลอดละคันแต่เราคือควรถอนควรหนีเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นพี่น้องอ่ะ เล่นมีเป้าหมายเด้อตั้งเป้าหมายไว้เอาจักค่าแรงขั้นต่ำมื้อละ300ก็พอมันจะบ่หมดดากเจ้าของเนาะ <laughs> บ่ซั่นพวกเจ้าเล่นไปเรื่อยๆนี่หมดดากไอ้ดีข่อยบอกไว้ก่อนเลย <laughs> แต่ข่อยยังหมดดากเลยเอาคิดเบิ่งเอา <laughs> ไปกันต่อ 2,000 ข่อยต้องมาแล้วล่ะ ไหนมา 1,200 ปานนี้แล้วแค่800จังไดก็ได้ <laughs> ข่อยถือลงปูมันมาแล้ว ท่องคาถาไว้ในใจแล้ว โอเค300เป็นไงพี่น้อง มาแล้วมาแล้วดอกแรกก็มาแล้ว300เอางุ่นมาอีกนั่นละสวยงาม50 บาท50 บาท นี่หนามงามดิหนามมันกำลังสวยงามดิ เนี่ยเราต้องไปนี่แหละเพราะว่ามันแตกแท้หนามกำลังงามมั้งสิ เราต้องไปมันต้องแตกแท้ มา แค่1,000เดียวเดี๋ยวอีกแค่1,000เดียวมา คือน้องกูหล่นลงสิละ เมื่อกี้มันก็แตกอยู่นี่มันก็หล่นลง ตายแล้วเหลือ1,000เดียวชิบหาย มา โอ้ยขอโทษด้วยพี่น้องแสบคอไอยังน้อยกัน โอ้ยมันมาถือบอง กระโดงไหนไปช่อง3โอเคองุ่น3พวง โอ้ไหไปแดกไปอีก3ไหวะ สงสัยเอามากินกับแกมองุ่น เอากระด้งอันนี้กระด้งนี่เอามาใส่เดี๋ยวเอามาใส่องุ่น เปิดแล้วจินตนาการไป เขาเรียกว่าจินตนาการสำคัญกับความรู้เพื่อนเราเป็นไหน ไป อย่าบอกว่าเหลือ1,000เดียวเมื่อกี้1,200นี่เหลือ1,100เหลือ850แล้ว700เอาตายแล้วอุ้ยเดี๋ยวนี้โอเค 5,300พอจบ สไตล์ พอจบโอ้ตกตื่นเต้นพาดมือสั่นเลย มีพี่น้องเงิน100เขาแตก6,000เลยเตี๋ย โอเคพี่น้องสไตล์สล็อตนายฮ้อยแตกแล้วหนีอยู่โดนไปพี่น้อง พอ ไปพี่น้องก็จะจากไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมเด้อ เจอกันช่วงไลฟ์สดเจอกันมื้อหน้ามื้อหลังครับผมสวัสดีครับ